สยบดราม่าอยู่หมัดเบลล่าราณี ออกงานนั่งข้างแอนทองประสม แง้มข่าวดีจิรานีคัมแบ็ก จ่อร่วมงานเจมส์จิรายุไม่รู้จิกหมอนไหม แต่ได้ขำแน่นอน ปิดฉากดราม่าทำไมพี่แอนไม่ชวนเบลล่าเล่นละคร หลังจากที่นางเอกรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมช่องแอนทองประสม และเบลล่าราณีแคมเปญได้ไปร่วมงานงานหนึ่งที่ศูนย์การค้าแห่งชั้นจีศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ แถมยังมีซีนนั่งเคียงข้างกันอีกด้วย หลังจบงานเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ โดยบอกว่าวันนี้มาร่วมงานได้เจอพี่แอนนั่งข้างกัน คุยกันถึงข่าวว่าอะไรกันก็ไม่รู้เนอะ เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่คุยกัน พี่แอนไม่ได้ว่าอะไร บอกว่ามันก็จบไปแล้วแหละ ถามว่าได้ถ่ายรูปคู่กันไหม มีเซลฟี่กัน3คนพี่แอน เบลและเจมส์จิค่ะ ภาพนั่งเคียงข้างกันวันนี้ก็เป็นการสยบข่าวทั้งหมด ใช่ไม่มีอะไรเลยแล้วพี่แอนก็ถามด้วยว่าละครจะเปิดเมื่อไหร่ ถามว่าพี่แอนแอบเช็คคิวหรือเปล่า ไม่ทราบค่ะ ยิ้ม ช็อตที่เห็นเบลล่าและเจมส์จินั่งประกบข้างพี่แอน เลยคิดว่าต้องมีละครด้วยกันทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จิค่ะ ถ้าจบเรื่องนี้ที่ช่องน่าจะวางแผนว่าไปลงเรื่องไหน ถามว่าจิกหมอนไหม การกลับมาพบกันครั้งนี้ รอลุ้นแล้วกันค่ะว่าได้ขำแน่นอน เพราะเป็นแนวคอมเมดี้ ซึ่งเบลชอบทางนี้อยู่แล้ว เชื่อว่ามาเจอกันอีกครั้งน่าจะต่างจากตอนโน้นอยู่แล้ว อันนั้นเราสองคนก็ยังเป็นเด็กน้อยหอยสังมาก แต่ว่าตอนนี้เราเจนกันแล้ว เราก็จะมาปะทะคารมกัน คิดว่าน่าจะทันกัน เพราะเขาเล่นเป็นคนปากจัด ส่วนเราเล่นเป็นคนปากไว